สวัสดีค่ะ พบกับช่องชาวสวนวันหยุดนะคะ คลิปนี้เราจะพามาปลูกผักสลัดกันค่ะ ก่อนปลูกพืชทุกชนิดนะคะ เราควรมีการเตรียมหน้าดินก่อนที่จะปลูกนะคะ พืชผักต่างๆนะคะ โดยเราจะขุดนะคะให้ลึกลงไปประมาณหนึ่งจอบมือค่ะ การตากหน้าดินแบบนี้นะคะ จะเป็นการช่วยลดเชื้อโรคในดินค่ะ เนื่องจากความร้อนของแสงอาทิตย์เนี่ยค่ะ จะช่วยแบบฆ่าเชื้อโรคเหล่านี้ได้ เช่น เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย พวกไข่ของแมลงนะคะ แล้วก็ช่วยปรับโครงสร้างดินค่ะ ทำให้ดินของเราเนี่ยแห้งและร่วนซุยค่ะ การที่มีดินแห้งและร่วนซุยนะคะ จะทำให้การระบายอากาศได้ดีและระบายน้ำได้ดีด้วยค่ะ เหมาะแก่การปลูกพืชและการเจริญเติบโตของพืชเราได้ค่ะ โดยวิธีการนะคะก็คือเราก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ แล้วก็มาโรยบางๆแบบนี้เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่ดีมีผลต่ออัตราการงอกของเมล็ดสลัดนะคะ เพื่อนๆ นี่เราก็โรยบางๆแบบนี้เลยค่ะ หรือเราจะเอาพิษมอสนะคะ ไปจุ่มในน้ำก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาเมล็ดผักสลัดนะคะ มาโรยบางๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็นำมาใส่ถุงพลาสติกปิดปากถุงคลุมไว้ในที่แดดรำไรค่ะ อันนี้ผ่านมาสามวันแล้วค่ะ น้องก็จะงอกออกมาสองใบแบบนี้เลยค่ะ โดยวิธีการสองวิธีนะคะ ก็ไม่แตกต่างกันนะคะ ไม่ว่าจะเอาพิษมอสไปแช่น้ำก่อนหรือไม่แช่น้ำก่อน อัตราการงอกก็ดีเหมือนกันค่ะ อันนี้วันที่สามนะคะ หลังจากการที่เราหย่อนเมล็ด เมื่อกล้าผักสลัดนะคะ มีใบได้สองใบค่ะ ก็จะแยกออกมาในถาดเพาะแบบนี้เลยค่ะ อันนี้วันที่สามนะคะ หลังจากที่เราหว่านเมล็ดลงไป อันนี้วันที่ห้าค่ะ หลังจากการที่เราแยกกล้าผักสลัดนะคะ ลงมาในถาดเพาะแบบนี้ ถ้าเราแยกมาเร็วแบบนี้ค่ะ น้องก็จะเจริญเติบโตได้เร็วดีกว่า อันนี้วันที่ห้านะคะ ก็จะมีประมาณสามใบสี่ใบแล้วค่ะ นี่เขาก็จะได้รับสารอาหารมากกว่า ถ้าเรา อยู่ในถาดเพาะเล็กๆนะคะ นะคะ ก็อายุห้าวันเหมือนกันค่ะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามีใบแค่สองใบนะคะ เพราะว่าน้องอยู่แออัดใช่ไหมคะ ก็จะมีการแย่งสารอาหารกันค่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้แยกต้นกล้านะคะ ผักสลัดออกมาในถาดเพาะแบบนี้เลยค่ะ เมล็ดพันธุ์ที่ดีนะคะ ก็จะมีผลต่ออัตราการงอกสูงเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองดูร้านค้าที่แบบมีรีวิวดีๆเอานะคะ การรดน้ำผักสลัดนะคะ ก็รดน้ำเช้าเย็นค่ะ รดนิดเดียวพอค่ะ พอให้ชุ่มพอนะคะ อันนี้ก้าผักสลัดวันที่สิบสี่ค่ะ อันนี้วันที่สิบห้าค่ะ ก็จะสังเกตเห็นว่ามีเล็กบ้างใหญ่บ้างค่ะ พอถึงวันที่สิบห้านะคะ เราก็จะย้ายไปลงในแปลงปลูกผักกันค่ะ ก่อนปลูกนะคะ ก็ควรรดน้ำที่แปลงผักก่อนนะคะ แล้วก็ปลูกในช่วงตอนเย็นๆค่ะ เพราะช่วงนี้นะคะ ต้นกล้าเราจะไม่เหี่ยวเฉาค่ะ เพราะแดดมันไม่แรงนะคะ ก็จะขุดหลุมลงไปเล็กๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เอาต้นกล้าหย่อนเข้าไปนะคะ ปลูกง่ายๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ผักสลัดวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ การดูแลช่วงนี้นะคะ ก็คือรดน้ำนะคะ แค่ช่วงเย็นค่ะ เพราะว่าตอนเช้าเราไม่มีเวลาค่ะ รดน้ำแล้วก็พรวนดินแค่นั้นเองเลยค่ะ อันนี้ต้นกล้าผักเราอายุ สี่สิบ วันแล้วค่ะ นี่ช่วง สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ น้องก็จะโตเร็วมากเลยค่ะ งามแบบนี้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะตัดผักนะคะ เราก็จะต้องรดน้ำก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ผักไม่ขมค่ะ แล้วก็ตัดในช่วงที่แบบช่วงเย็นหรือช่วงเช้าเช้าแบบนี้ค่ะ นะคะ ผักจะได้ไม่ขมอันนี้เดินทางมาสู่วันที่ สี่สิบห้า แล้วค่ะ แล้วก็จะมาตัดผักสลัดกันเลยค่ะ อันนี้อายุการเก็บเกี่ยวของ Green Oak นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกตัดเนาะ แต่เราอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน แล้วก็พร้อมตัดแล้วค่ะ มาเก็บผักด้วยกันค่ะ จะพามาชมสลัดแก้วนะคะ อายุการเก็บเกี่ยวน้องนะคะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบ วันถึง แปดสิบ วันเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ ถ้าเราทำให้เขาแบบห่อได้ช่วงประมาณเดือนธันวามกราเนี่ยค่ะ จะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ก็เราปลูกช้าไปหน่อยค่ะ เลยมามกราละ แต่ก็ยังอวบอิ่มน่ากินเหมือนกันค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่กดรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ